วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ร้าน Scoop Wonder ร้านไอศครีมเปิดใหม่ทุกคนอยู่ที่ซีคอนบางแค คือตอนนี้เขามีเพิ่งเปิดร้านใหม่ทุกคน เมื่อลูกค้าเข้ามาซื้อหรือใช้บริการครบ 49 บาท ก็จะได้สติกเกอร์น้องหมี 1 อันด้วยนี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ซื้อครบทุกๆ 50 บาท ก็จะได้ทั้งหมด 1 สแตมป์แล้ว 1 สแตมป์เนี่ยพอเราสะสมครบ 12 สแตมป์ใช่ไหมทุกคน สามารถนำไปแลกไอศครีม 3 สกู๊ปได้ฟรี ก็คือสายกินไอติมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้สำหรับร้านนี้ น้องใหม่มาแรงในตอนนี้ที่เป็นกระแสมาก ซึ่งอันเนี้ยเราสั่งมาแล้วเราได้พวกนี้มาแล้วนี่ อันนี้ที่เราสั่งมาทุกคนจะเป็นตัวไอศครีม 10 สกู๊ปเป็นวาฟเฟิลสกู๊ปก็คือจะเป็นตัววาฟเฟิลเป็นถ้วยให้ แล้วก็มีตัวไอศครีมมาทั้งหมด 10 สกู๊ปนี่เราสั่งมา 10 รสชาติเลย ก็มีพี่ฟานสั่งมาด้วย อันนี้นี่เลย เมนูทั้งหมดของที่ร้าน Scoop Wonder ทุกคนก็จะมีไอศครีม คือรสชาติเนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ในแต่ละมอนสามารถเข้ามาสอดส่องสอดแนมได้เพราะว่าเขาบอกว่าจะมีรสชาติพิเศษปรับเปลี่ยนมาด้วยสำหรับเครื่องดื่มทุกคนมีทั้งกาแฟมีทั้งเมนูน้ำผลไม้ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้นี่เมนูก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ใครที่ชอบกินคู่กับขนมปังขนมปังรถเข็นเคยกินไหมขนมปังรถเข็นเนาะที่เป็นขนมปังนี่ทุกคนเขามีตัวแบบนี้ด้วยนะเป็นตัวขนมปังแล้วก็ใส่3สกู๊ปอยู่บนนี้ด้วยแต่อันเนี้ยที่เราสั่งมาเราสั่งเป็นอันนี้
อ่า
Waffle Bowl 10 สกู๊ป129 บาทนี่เป็นตัวนี้ ส่วนไอติมเดี๋ยวเราจะให้พี่ฟานเล่าว่าพี่ฟานสั่งอะไรไปบ้าง
รสชาติไอติมที่เราสั่งไปก็จะเป็นมีวานิลาสตรอเบอรี่ มิ้นท์ช็อกโกแลตเบลเยียมช็อกโกแลตบราวนี่ cookie and cream chocolate chip ลัมลูกเกดมะม่วงมะนาวเชอร์เบตแล้วก็องุ่นเชอร์เบต
ก็จะเป็นตัวนี้เลยทุกคนที่อยู่ในถ้วยสกู๊ปของเราอันนี้ 10 สกู๊ปยังไม่ได้ชิมเลย แล้วก็มีเครื่องดื่มเนาะเครื่องดื่มที่เราสั่งมานี่ อันนี้ของเราเราสั่งเป็นส้มสตรอเบอรี่มา ส่วนพี่ฟานสั่งเป็นช็อกโกแลตเย็นเนาะ
ใช่
คือเมนูทุกอย่างน่ากินมากส้มสตรอเบอรี่นี่ก็อร่อยนะ เข้ากับสีหัวเลย สั่งอะไรเข้ากับสีหัวเวอร์งั้นเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าไอศครีมเขาเป็นยังไงกันบ้างพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
ไม่พร้อมไม่ได้แล้วล่ะทุกคนมันจะละลายแล้วไปกิน ตอนนี้มาเริ่มชิมกันดีกว่าทุกคน เปิดที่อันข้างบนน่าจะเป็นวานิลาที่พี่ฟันสั่ง
ใช่เดี๋ยวตอนนี้ช้อน
ตอนนี้เริ่มละลายแล้ว โอ้ยเนื้อไอติมเนียนอยู่นะ
อืม อืม คือความช้อนมันไปโดนมิ้นก่อนอ่ะมิ้นนำวานิลา
เนื้อไอติมดี มีความเนียนมีความนุ่ม อันนี้เราชิมตัวช็อกโกแลตบราวนี่อยู่
อ่า
มันมีเนื้อบราวนี่ด้วยนะ
ไหนลองบ้างสิ
คือตัวช็อกโกแลตเข้มข้นมาก มีความหนึบของบราวนี่
อืม
โกโก้ดี
เบช็อกโกแลตเบลเยียมแบบนี้แหละที่ใช่
ใช่ช็อกโกแลตเบลเยียมเนี่ย
ใช่
ความโกโก้แม่งต้องแบบ รสชาติเข้มข้นกำลังดี แล้วอันนี้ก็คือแบบมีตัวบราวนี่
ใช่
อร่อย
คือมันใช่มากบอกได้คำนี้ว่ามันใช่
เนื้อไอติมดีขอชิมวานิลา
อีกรอบหากันอ๋อนี่เจอละ
ละมุนเลยวานิลามีความแบบละมุนหอมเนียน
อืม
คือกลิ่นวานิลาชัด
ใช่ตีขึ้นจมูกเลยกลิ่นวานิลา
ใช่ ขอไปสตรอเบอรี่นะเอ้ยติด
มันก็จะเป็นรสซึมซาซึม
อันนี้เป็นตัวสตรอเบอรี่
เดี๋ยวนะ
สตรอเบอรี่ก็ดี
อย่ามันทลายอย่ามันถล่ม
มีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยคือบอกก่อนทุกคนว่าเราเป็นสายไอศกรีมมากๆเพื่อนผมจะรู้ว่าอันนี้คือชิมนะไซส์นี้คือเรียกชิมสำหรับเราคนอื่นอาจจะมองว่าเยอะแต่เราอ่ะกินไอติมเก่ง
ก็คือคนที่หาสรรหามาก็คือนี่สรรหาชวนมาใครมากินนี่
เจอร้านไอติมปุ๊บก็คือแชร์หาเพื่อนก่อนเลยว่าแบบร้านนี้ต้องไปเอ้ยแต่ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังรู้สึก happy happy มาหลายอย่างแล้วนะ
อืม
โอ้โอ้โอ้
อย่าเพิ่ง
เนื้อบราวนี่คือดีมาก
อันเนี้ยไม่ติดเนื้อบราวนี่แต่ชอบที่ตัวเขาเรียกว่าอะไรช็อกโกแลตเบลเยียมบอกได้ก็ยังยืนแต่คำเดิมว่ามันคือช็อกโกแลตเบลเยียมที่ใช่แบบที่ชอบเลย
นี่ยังแค่แบบ10รสชาตินะซึ่งในเมนูอ่ะเขามีมากกว่า10รสชาติ
เฮ้ยเราเพิ่งเห็น
เฮ้ยเพิ่งเห็น
<laughs> มันมี อะไรนั้น nutty caramel
เอาตรงปะอยากสั่งทุกอย่างอย่างละหนึ่งแต่ยังไม่ครบไม่ได้นะบอกเลยว่าไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินนี้หมดก่อน
มันจะมีถ้วยที่สองไหมนะมันมีโอกาสมีถ้วยที่สองแน่ๆเลยรู้ตรงอย่างนี้
เอ้ยงั้นตรงนี้ต้องเป็นมะม่วงที่เราสั่งเนี่ยขอชิมมะม่วง
มะม่วงใช่ ยังไง
น่าจะน้ำดอกไม้ไม่ก็อกล่องทองหอมหอมมะม่วงนุ่มละมุนเป็นไง
อืม
คือใครชอบมะม่วง
กินมะม่วงตีขึ้นมาเลย
ใช่ดีดีไม่แพ้แบรนด์ใหญ่ๆเราขอไปต่อที่นี่ข้างหลังอันนี้ขาวๆ
อะไรอ่ะ
เป็นรัมลูกเกด
อ๋อลำลูกเกด
รัมลูกเกดปกติที่บ้านอ่ะแม่ก็ชอบกิน
อ่า
จะกินของบางแบรนด์บางแบรนด์ก็จะแบบกินไม่ได้กินแรงลองเฮ้ยดีอันนี้ดี
อืม
เนื้อลูกเกดเน้น
สวัสดีครับพี่ลูกเกดเอาไม่ใช่
ๆฮะ น้องน้องไม่ใช่เดอะเฟสครับเรียนเชิญ เป็นไง
อืม
ดีนะ
ลำลูกเกดนี่คือมันมีเนื้อไอ้ลูกเกดอยู่ข้างในด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่
เพราะแกตักเยอะในลูกเกด
คือบางแบรนด์อ่ะเขาจะมีเหล้า
หรอ
แต่อันเนี้ยไม่ใช่เหล้าลำแต่อันเนี้ยคิดว่าอาจจะมีแต่หน่อยๆกลิ่นเขาไม่ได้แรงบางยี่ห้อจะแรงแบบถ้าคนอันเนี้ยไม่กินเหล้าไม่กินแอลกอฮอล์จะกินไม่ได้แต่อันเนี้ยกินได้โอเค
อ๋อเหล้าลำเนาะ เฮ้ยมันเริ่มละลาย <laughs> ช็อกมิ้นท์อ่ะช็อกมิ้นท์
ไปช็อกมิ้น ช็อกมิ้นดูซิเป็นไง
มิ้นท์ชัดมาก
มันชัดมากว่ะทุกคน
ใครอย่ามาบูลลี่ว่าเป็นไอติมรสยาสีฟันนะ
<laughs>
<laughs> อย่านะ
งั้นเราขอไปที่ cookie and cream ไม่ หอมความนมความคุกกี้ความครีมความคุกกี้ชัดมากแต่อันนี้จะติดปนสตรอเบอรี่มาหน่อยซึ่งโอเคนะอร่อยเลยดีมากลงตัวมากรสชาติชัดอ่ะต่อไปทุกคน
ชัดจริง
chocolate chip เนื้อช็อกโกแลตชัดๆมันก็ดีนะที่เด็ด
อะไรเอ่ย
นี่
อ่าองุ่น
องุ่นเชอร์เบตหากินยากอยู่นะองุ่นเชอร์เบตไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนเอามาทำสักเท่าไหร่ หอมเปรี้ยวหวานกำลังดีลองมะนาวนี่มะนาวเชอร์เบตดี ใครมาร้านนี้ใครแวะมาซีคอนบางแคต้องลองแวะมาร้านนี้เลยที่ Scoop Wonder เป็นร้านไอศครีมสีชมพู มีน้องหมีสีขาวใส่เสื้อสีชมพู แวะมาชิมได้ ไม่ต้องห่วงนะ ผู้ชายหน้าเถื่อนยังสามารถมานั่งกินร้านมุ้งมิ้งมาก คือตอนนี้คนก็เดินไปเดินมาค่อนข้างเยอะ เอาจริงปะเขิน
เขินทำไมเราเป็นนักแสดงเราต้องมีความกล้า
คือแบบมุ้งมิ้งคือวันนี้เราแวะกันมา2คนแล้วคืออยากกินไอติมแหละแต่ด้วยความว่าความหวานของร้านเนาะก็เอาซะหวานเอาซะมุ้งมิ้งเลยงั้นเดี๋ยวเรา2คนขอตัวจะละลายหมดแล้วเดี๋ยวกินไม่ทันระหว่างขอไปกินแป๊บนึงนะ หมดเกลี้ยงภายในพริบตาบอกเลยว่า ไอติมอะไม่แพ้ใครหรอก
นี่ชอบรสถ้าอันดับหนึ่งเนี่ยไออันช็อกโกแลตเบลเยียม ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าใช่มันคือช็อกโกแลตเบลเยียมที่ใช่ดี
เหมือนกันรู้สึกว่าช็อกโกแลตเบลเยียมก็ชอบให้เลือก3อันดับที่ชอบที่สุด
อันดับที่สอง cookie and cream ตักไปเจอไปเนื้อคุกกี้
เนื้อคุกกี้
<laughs> ฉ่ำอันดับที่สามมิ้นท์ช็อกโกแลต
อ๋อช็อกโกแลตมิ้นท์
ใช่ <laughs> นั่นแหละความมิ้นท์ตี
เป็นไงช็อกโกแลตชัดหอมมิ้นท์
ใช่แต่อยามาบูลลี่เป็นไอติมยาสีฟันนะ
กินไปแปรงฟันได้นะทุกคน ส่วนตัวก็ถ้าที่ชอบที่หนึ่งคือสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มีเนื้อสตรอเบอรี่เด่นมาก อันดับ 2 ให้เป็นช็อกโกแลตเบลเยียมเหมือนกัน แล้วก็อันดับ 3 ให้ตัวจริงๆอ่ะก้ำกึ่งระหว่าง 2 อันสำหรับอันดับ 3 ระหว่างลัมลูกเกดกับตัว องุ่นเชอร์เบตคือ 2 อย่างเนี้ยเราให้พอๆกัน แต่ถ้าสมมติต้องเลือกขอเลือกลัมลูกเกดเป็นอันดับ 3 เพราะรู้สึกว่าเอ้ยลงตัวดี หอมกลิ่นไม่ได้แรงเกินไปกินได้กินง่าย อร่อย ดีใครสายของหวาน มีหลากหลายรสชาติ เครื่องดื่มก็อร่อยสำหรับคนชอบของหวานคนชอบไอติมแวะมาลองแวะมาชิมร้านนี้ รับรองว่าจะติดใจไม่แพ้แบรนด์ใดในตลาดสำหรับใครที่สนใจทุกคนก็แวะมาได้ที่นี่สาขานี้ที่เรามากินเนาะจะเป็นซีคอนบางแคจะอยู่ตรงชั้น 1 ตรงข้ามเยื้องๆกับแมคโดนัลล์แล้วก็เยื้องๆกับบอนชอน อยู่ตรงโซนกลางๆเลยทุกคนร้านสีชมพูเห็นเด่นชัดเลยร้านไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็จะมีโต๊ะเล็กๆนั่งได้ 3 โต๊ะสำหรับวันนี้อิ่มแล้วของหวานครบถึงท้องขอตัวไปก่อนบาบุยอย่าลืมไปเช็คน้ำตาลกันด้วยนะ